เดี๋ยวคืนนี้มีไลฟ์นะครับ น่าจะประมาณทุ่มครึ่งนะครับ จะมีของหลักอยู่ประมาณอยู่ชิ้นหนึ่งนะ จะเป็นเหรียญ21นะครับ เดี๋ยวว่าคืนนี้ไปดูกันในไลฟ์นะครับ21หลังยัน หลมดำนิยมสุดนะครับเลี่ยมพร้อมทอง90ก็จะมีชุดกระไหลทอง66นะ66มีแหวนเงินนะครับ มีรูปนะ มีแหวนทองเหลืองล็อกเก็ตอัลปาก้านะพอมีนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ประมาณ ทุ่มครึ่งนะประมาณทุ่มครึ่งถ้าเลทก็2 ทุ่มนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะเกิน2 ทุ่มนะ ไลฟ์สดทางช่องนะครับ YouTube เหรียญ ซีนเดิมๆนะครับ มาอย่างนี้เลย สวยงามนะ ไปดูตัวจริงกันในช่องดีกว่าเนาะ ใครชอบอะไรก็ เตรียมเงินได้เลยนะครับ จัดให้คืนนี้ นี่21หลังยันนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีวิตนะฮะอันนี้61ผิวลุ้งนะเลี่ยมทอง53นะครับ คืนนี้นะครับ2 ทุ่มไม่ทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มนะ ก็จะเร่งเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ นี่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ